วันนี้วันสุดท้ายนะครับที่เราใช้สถานที่ของโรงแรมนารายณ์นี้นะครับเพื่อไปย้ายที่ใหม่ที่พระรามสองนะครับ รู้สึกว่าบางอย่างขาดหายไปนะแต่แน่นอนครับที่ใหม่ที่จะมีต่อไปนะต้องดีที่เขาแน่นอน อย่างน้อยพวกเราอีกหลายคนได้เจอกัน ได้เห็นหน้ากันได้เปลี่ยนความรู้กันนะครับ หวังว่าพวกเราคงมาเจอเจอที่ใหม่นะครับคุณจะดูแลอย่างอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ก็รู้สึกเสียดายนะครับเพราะว่า เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยก็มาเรียกว่าทุกครั้งเลยแต่ว่าช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้มานะครับพอจะเริ่มมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ทราบข่าวนะครับว่าต้อง อำลาจากที่นี่ไปนะครับ ถ้ามีที่ใหม่ก็จะตามไปเหมือนเดิมครับผม
ในวันนี้เหมือนกับ เป็นวันสุดท้ายในการจัดที่โรงแรมนารายณ์ ก็ไม่ได้ แปลกใจไม่ได้เสียใจไม่ได้เสียดายอะไรก็คงเหมือนปกติเพียงแต่ย้ายสถานที่ใหม่เท่านั้น
รู้สึกใจหาย มาที่นี่ค่อนข้างจะบ่อยแล้วก็คุ้นกับที่นี่นะครับการเดินทางก็ค่อนข้างสะดวก ก็ถ้าย้ายไปที่อื่นก็ยังไม่รู้บรรยากาศจะเป็นยังไงครับ แต่ก็ อืม ก็ว่าอีกที
เป็นปกติอะยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะนี่ไม่ใช่การย้ายครั้งแรกเพียงแต่เราไม่ได้ปิดนะครับเรายังเปิดอยู่แต่ว่าเพียงแต่ย้ายสถานที่เพราะนี่ผมอยู่ตั้งแต่ ทางด่วนไปวัดดงแข ย้ายไปเรื่อยๆจนนี่ปัจจุบันนี้เดี๋ยวเราก็ย้ายที่ใหม่แต่ก็ยังเจอกันอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ไปไหนครับ <laughs> ไว้พบกันครับ
ผมมาที่เนี่ยทุกวัน ทุกวันสิ้นเดือนเป็นเวลา ตั้งแต่ปี สี่สิบ น่ะตอนนี้ก็น่าจะ เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ทุกๆสิ้นเดือน ก็จะมีวันที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยต้องมาต้องมา ไม่มีอะไรก็ต้องมาคือถ้าถ้าว่างเนี่ยมาแน่นอนนะครับวันนี้ก็ เป็นวันครั้ง ครั้งสุดท้ายและอาทิตย์สุดท้ายและที่จะมาที่นี่ แต่ว่ามายากลเนี่ยก็ยังไม่ได้หายไปไหนเราก็ยังยังได้เจอกันอยู่นะครับรู้สึกเสียดายครับเพราะว่าตรงที่นี่มันก็ มันเหมือนมันผูกพันไปแล้วเป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนิดๆน่ะนะครับแต่ว่าโอเคเราก็ยังไม่ได้หายไปไหนก็ก็ก็ มันก็เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆครั้งหนึ่งครับ
พอรู้ว่าจะได้เป็นครั้งสุดท้ายของโรงแรมนารายณ์ใจหายครับเพราะเคยมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ก็ดีที่ได้จะได้ไป สถานที่แห่งใหม่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันก็รอติดตามครับว่าเป็นที่ไหน
รู้สึกยังไงบ้างครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว
ครั้งสุดท้ายของโรงแรมนี้นะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายของชมรมนะครับ
อ๋อมันเป็นธรรมดาของของโลก
เออใช่
มันก็เริ่มจากชมรม
ถามนาทีดี
ที่รองเมือง
ทีดีกว่า
ใช่ไหมแล้วก็ไป
จะกินละ
จากรองเมืองนี่ก็ไปที่บ้านคุณไพรัตน์ที่สุขสวัสดิ์จากสุขสวัสดิ์ไปคอนโดที่สุขสวัสดิ์อันหนึ่งแล้วก็ย้ายกลับมาที่ทาวเวอร์อินจากทาวเวอร์อินย้ายกลับมาที่นารายณ์
แล้วก็ย้ายไปย้ายไปไหน
กำลังไปที่ใหม่คือที่บ้านคุณไพรัตน์ ซึ่งอันนี้
แถวไหนแถวไหนครับ
อยู่
พระรามสอง
พระรามสองใกล้กับแยกวงแหวน
แยกวงแหวนอ๋อ
ตรงเขาเรียกตรงนั้นเรียกสมัยดำ
แล้วเราจะจัด meeting กันอีกหรือเปล่า
จัดดีครับ
แน่นอน
แน่นอนจัดแน่นอนแล้วก็
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าถ้าเกิดไปจัดบ้านคุณไพรัตน์นี่กินอย่างนี้ทุกมื้อเลยเหรอ
อ๋อ
ครั้งเลยเหรอเขาเลี้ยง
อาจจะดีกว่านี้
เหรอโอ้ยน่าไป
อาจจะมีหูฉลามมีมีหมูหัน